ติงฮะ
มานั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลงหรอก
มันก็เจ็บแล้ววันนี้
บ่เจ็บหรอกนั่งลงก็เอาให้แม่เนียงสิ
เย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 เฮ้ยโอ้
เมื่อยลงบ่ได้
เอา
เอ้มาเอาไม่อ้วนลงแน่
บ่ได้แก เอาไปทิ้งอยู่กลางทางผู้เอาเงิน
จะขี่เอาลง
ยองแม่แน่
ขี่เอาลงทางกันดิ
ทิ้งกลางทางเลยใช่ไหม
ไรฮะ
เดี๋ยวนั่งแล้วก็
โอ้สบายดีสวัสดีเด้อ
คอยแล้ว
สบายดี
หัวกินนี่
ฮะ
ไปดี
สองสาวมาแต่ไซนี่
กินน้ำมันน้ำอุ่นจุ่ม
ผสมกันลูก
เฮียเจ้เพิ่นได้กระเป๋างาม
มาเฮ้ยได้มาทางได้เฮ้ยนี่ บ่
ถ้าอยากกินก้อยกุ้ง
เฮ้ยก้อยไหม
ถ้าเธอจะกินเธอก็สิก้อยถ้าบ่บ่กินก็บ่บ่ก้อยละ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
แต่แล้วให้เธอกินก็กินช่วยนี่นะ
มันตายแล้วบ่
บ่ได้ตาย
เอามันสิเต้นเลย
เอากุ้งเต้นวะ
ตอนนี้ก็ตายแล้วตอนนี้นะ <laughs> มันห่อนนะตอนนี้ตายแล้ว
กุ้ง กุ้งเต้นละ
งามครับก็ก้อยซื่อๆนะมึงนะ
เก้าพันหนึ่ง เนาะเก้าพันเนาะ
ยัง
กุ้งเต้น
นี่แหละ
กุ้งเต้นจะเขาเอาตัวปลาขี่เลย
เป่าฉันก็ตัว
มีดอก
ขนาดขนมเขาเอาผมใส่เขาก็ยังกิน
จะปะ ปะจะปะ
ไม่ใช่เลย
หืม
ผมไม่ใช่
มีอะไรนี่
แล้วพอดีกิน
ไอ้ฮะ
สิบบอล
สิบพัน
เอายัง
เจ็ดพันนะสามพัน
สิกินบ่บ่มีหมักแข่ง
อืม
บ่ถ้ากินฉันสิ
มาแค่
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนาอึดอยาก
มีเหรอ
เอามีแล้ว
หาย
กูปิดมาเถอะ
เพื่อสิเล่นไปหน้าอีโพดได้เนาะ
ทิมกูเชื่อ
บ่บ่บ่อื่นบ่ได้สิเอามากิน
เพิ่นเพิ่นสิกลัวละไหม
เออ
มีแล้ว
ถ้าอยากกินกับขัวหน่อไม้ได้ตุ
ตะกี้ไว้
ปิดมามันนั่งกับเธอพวก
เขามาให้เลยหน่อไม้
เฮ้ยบ่ยากหรอก
เอาให้เขาพักแล้วมาเพราะ
พักเนี้ยพักเป็นนะ
แมน บนในตู้งานซะ
เนาะ
แต่ไข่ใช่เงินใน
เอาซื้อน้ำมาให้ กินบ่ตู้ก้อย
มียังติดเชื้อเจ้า
กินอยู่
เออ เออที่ก้อยให้กิน
กินอยู่
อืม
ชุบเครื่องนึงเลยเฮ้ย
ฮะ
ชุบเครื่องนึงเลย
ชุกเครื่องหนึ่งดิบเครื่องหนึ่งเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ทุกคนหนึ่งรีบคนหนึ่ง
อืม
เอาทั้งก้นน่ะซุกทั้งหัวน่ะดิบ
ตายบาดนี้
อืม
ซุกเครื่องหนึ่งดิบเครื่องหนึ่ง
จะให้เป็นเด้อ
อย่าสุกินซะ
เอาอยากอ่ะ
เนาะ
มาหอเดือนแล้ว
มาหมดแล้วอ่ะ
เฮ็ดแล้วข่าวเฮาก็หาสิอุ่นแล้ว
อ้าวจี้กันมัน
เบิ่งดู
ยังฮ้อนๆอยู่
เบิ่งดูอันกระเป๋างามนะ
ไม่เคยแจกนะ
หืม
เนาะ
พ่แจกนะ
ได้แต่ผู้เดียวแท้ติ
จะมาขังทงขังทางนั่นแหละ
อุ้
แจกก็แจกแต่ผู้เดียวเนาะแจกแต่ผู้สาว
ยเนาะ อยากไปได้ข่อยก็ได้
เพิ่นทิ้งขยะเก็บเอา
เออยังก็ลังมีเอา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 มาอะไรผู้สาว
เอาเอาเอาเค้กขึ้นเลย
เจ้าจะเจียงไหมอ่ะ
ไปชื่อน้ำอย่านางมา
พี่ทางเขาอยู่พี่
เฮ้ย
ทางเขา
เฮ้ย
เนี่ย
ชื่อไว้เด้อนั่นอย่านั่งเด้อคนน่ะ
ไอ้ยังมาขี้ข้านตำเนาะ
โอ้ยแม่งข่อยสิตาม
ได้ยังไง
เจ้าหั่นแหละ
แต่เลย
ฮะ
เช้าได้ไข่นะ ฮะ
มันบ่ได้ใส่น้ำอย่านางหลายปานนั้น
โอ้
ใส่น้อยเดียว
มันจังเขียวอะ จังแซ่บ ผู้ใหญ่ใจะดีบ่เคยฝากมานะ
ใจดีแล้ว
อืมเนาะ
ดีขึ้นยังไงติ
สองแสนห้า
อยากมีได้ข่อยก็ได้
อากดให้แน่
เบิ่งดูเฮ้ย
สิแกะให้เรา ใช่นะอ้าว
อ้าว
เอาหนังมันคือมันขี่รถมาเดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่นะ
เอามาแต่หน้าคนไหน
ใช่นะ
สาววันคำ
อ๋อ
สาวมุกลาวัน
บ่เคยเห็นบ่เคย
แข็งแห้งจ้ะ เออขี่รถจงรถจักรเนาะช่วงขี่นั่นแท้เลยคือไวแท้ เช้านี่
ไอ้เป็นยังหนังเสือเงิน
เป็นยังรถนี่แม่มันสิได้เต้นปาน
อ่ะ
อืม
ใครเลยหนึ่งช่อง
ดูซิว่าจะตรงปกหรือเปล่า
มึงนี่ไม่อ้วนนะบิ้วมึงนี่มาเบิ่งเบิ่งไม่
เพราะว่า
ไปกระเป๋างามไปเที่ยวสงกรานต์ได้นะเฮ้ย
อ้วนลูก
เอาเปียกปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เพิ่นเปลี่ยนกระเป๋าใหม่นะยังไงไม่อ้วนนะบักไงนึง
ถุงดำมันน่ะแกะถิ่มแล้วมันขี้ไล่
วู้ลูกสาวกับวู้วู้วู้ เฮ้ยอ่ะย่านะ
เอาเงิน
สิบพัน
สิบพัน
เอาเงินมาใส่ให้แม่เด้อ
กระเด็นบอตอนนั้นน่ะ
ว้าว
ว้า
สวยไหมสวยไหม
ว
อย่าพายเลยนะ
โอ้
บิวเอ้ยสบายดีปะลุงนี่ลูก
งามบ่
งามบ่ลูกงามบ่
เลยอีดาพายมึงดู
สิเดียดตู้มีเงินอีกนี่น่ะ
โอ้
โว้บิวนี่ แถมให้ตลอดแล้วนะ
มีเงินอีก
อืมนี่กระดาษดิ
อืมแถมกระดาษให้พ่อมบ่
มึงได้เงินได้ไหมอ้วนน่ะ
แถมกระดาษให้พ่อมโอ้ลายนี่แถมกระดาษเงินใบเดียว
นี่
ว้าวลูกละ
แต่ถึงถึงน้ำคืออยากเปื่อยเลยนะเฮ้ยมันสิเปียกแทนเนาะ
นะ
งามงามงาม
เปียกหัวเนาะ
มัน มัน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 บ่เป็นสองห้องเนาะ
นะ
อันอันพูดมัน
อ๋อบอ
ถุงใหญ่ค่ะเป็นห้องเดียว
เป็นแบบสิ
อืม
มันมันใส่ของได้หลายได้ห้ามา
แล้วแต่บางรุ่น
อืมได้หลายอยู่หาจะได้พูดสองห้องอันห้องใส่อันหนึ่งอันนี้ห้องหนึ่ง
อืม
ไปกันเลยไปกันเลยเข็น
เออนี่คือก็ อ๋อใช่บ่
เข็นเด็กแดงบ่นี่เอาเอา
ทำยังไงสิรอกกิน
เอา ช่วยน้องดีมาเด้อ บิว
รอกกิน อันนี้ที่บิวอยู่นะบิวเนาะ
มันนี่รอมันสิหักเลยฮะ
เมื่อไม่บายมันไม่เกี้ย
หัวเห็นไหมได้หัวนะ
อ่า มันมันเออมันห่างห้อนนะไปเอาไข่ ไปป่ะลูก
ติดรถอะไรติดรถมันก็แรงขึ้นเองเนี่ยประตูประตีขึ้นรถอะไร ไปขี่ดูดปะ
ไปลูกไปเจ้าทำมาแล้วเพิ่นเมื่อไหร่ ทำมาเพิ่นเมื่ออยู่เฮือนนะ
ไปไปไป บิว ขึ้นรถนั่งเนาะเอารถเข็นเข้าไปน้ำเนาะ เอาบ่รถเข็นเข้าไปน้ำเนาะได้เข็นลงเนาะเข็นลงขึ้นลุงหมอเนาะ วู้คักไปยังให้ลุงหมอเบิ่งเด้อ เด้อ เอารถเข้าไปใช้หลังรถประตูเนาะโจมขึ้นรถเนาะ ฮะ ไปแม่ไปไปกับประตูเด้อ ไป
ชงชงเบียร์ถ้าถึก
อ่า ฮะ
ชงเบียร์ถ้าถึกน้ำ
ใช่ส่งเวียดนะ ส่งเวียดบ่
ชงเบียร์ถึก
แล้วตัวแป้งขึ้นมาก็ไหลตกกระซ้ำ
ไอ ไปเด้อแม่ไปเด้อเด้อเด้อ อ่ะเบิ่งมามามาไม่ชุกก็ได้มามาชุกพาไปปะคุณอ่ะเอาในเอ้ยแม่เข็นเนี่ย
จ้าเอ๋ไม่อ้วนเอ้ยไม่อ้วนเดียวบางแน่ไม่อ้วน
ไม่เห็นเลยดิ มืดจังเลยเนี่ย
หลังปุ้น
มาชุกมาชุกมา คือคุณบ่
ชุกไปข้างหลังพุ่น ไปเลย
ไปไปไป
โอ้
พาบิวดี้เลาะกันเด้อมันนี่บิวดี้บ่สบาย
ทำไมน้องนี่ขี้แข่งกับน้องก็คักอันนี้
ญาติกันอยู่ไผวะ บิวดี้บ่สบายบิวดี้เป็นไข้แล้วเป็นกระทันหันเด้อตื่นเช้ามาไข้คิงฮ้อน หัวแหมกินยากับบ่ลงเนาะ ไปตู้ของประตูเพิ่นสิพาไปหาหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปไป
ไป
ไปเด้อลูกเอารถเขาขึ้นน้ำ เนาะไม่สิขินลงเด้อเด้อ เด้อ พาไปหาหมอยันไข่กลางคืน หมอเพิ่นปิดเลยอ่ะเอาสิตกคลองหน่อยใช่สิเอ้ย ให้ด่าบิวนะ เวลาเพิ่นว่าชื่อยังนะ ว่าไม่เอารถเข็นขึ้นรถเนาะถามประตูโอ้ยรถมาก่อน ให้บิวโอ้ยไปได้ปะ อืนคักว่าลูก ไปคุณว่า ไม่อ้วนเขาไม่ได้สิ ปึ๊บไม่อ้วนกับ นั่นก็เฮ็ดกับข้าวกันที่เช้าอยู่ตามกุ้งตามกิ่งอยู่เนาะ มาแต่ตลาดแรงเดี๋ยวนะกินมา <laughs> คือเบียวไปทางนั้นดุ ร้อนเบียวปะ อันนี้ก็รถเข็นแต่ เนาะแม่ต้องเชื่อเอาไป ให้ตะกี้พูดแหละทางแม่แคทเป็นชื่อให้เนาะ แต่น้องบิวดี้ยังน้อยๆ แม่ประทงเลยแม่ไปน้ำบ่ ฮะ ด่าไปจำคนบ่
ไปแม่ไปไหน
แม่ไร
แม่ใบ
ให้แม่ไปน้ำบ่
เลย
โอเคแม่ถงเลยทีเด้อโอเคหูแท้
โอ้ยลูก
ตีมาหาเอ้ยจูแล้วสบายดีตีเอ้ย
สบายดี
จ้าจูไว้ลูกจูไปหาหมอก็ลูก
บ่ได้อันพ่อกัน
เอาละกันละกันเดี๋ยวลงมาละกันกันจบลงแนวเงิน
เกิบกับบ่ใส่
เอาขึ้นแล้วกับหมอขึ้นเพิ่นบ่ไปได้
อ๋ออยากอยาก
เอาละกันละกัน
อยากอันนั้นจะอยากอยากขึ้นแล้วไปจัก
เอาจะขึ้นนะบ่ลูก
มันข้ามได้ลูกว่าท่านหมอเพิ่น
ขึ้นก็ยากปะ
ขึ้นมือเมื่อนะ
ไปมากันปะเอิ้นเดียวปะ
ไปซักยาก่อนลูก
ไอ้จูมาจะมาไปเลยเรื่อยไป
รถรถขึ้นรถก่อน
ไปไปบายบายกันไปนะไปมาผมแม่ถ่ายอยู่แล้วฮะ
ไปให้สานี
เอาไป
หาแม่แม่เสริมสวย
เฮ้ยลูกนี่นี่คือไปรับแม่ผมแม่ถ่ายอยู่บายบาย
บาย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 เอาเงินเอา
บาย
เอา
ไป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 มา
ขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นด้วย ไปไปพาเอ้ยจูไปอันเดียวแป๊บนึง เอ้ยล็อกไว้แน่นละมองล็อกในเอาลงเออมันจังอะไร
อ่า
ไปไป ไปกันเลย ไปละไปพิงตามมา ไปไปไปพี่น้องเอ้ย
ไปหาเงินไหมลูก
ไปใช้ไปใช้
ไปซักยา
จักยา
อืม
โอเคคนเก่งอย่าให้เด้อ บ่
จ๋า
เอาเฮ้ยโทรศัพท์
หอยนั่นเนื้อ
อ๋อ
อืม บ่ให้ได้บ่น้อยกับบ่ให้อายลุงหมอแล้วบ่
ตายยังคือว่าถ้าเจียว
แม่ดอกไฟ
อายลุง เฮ้ยเฮ้ย พิงไม้พิงแป๊บดังพิงนะเนาะอีด่าเหยื่อบอกเด้อเด้อ เฮ้ย
แม่ปุ้ง
เฮ้ย แป้งบุ้ง
มันไม่จะบอกให้เด้อ
เฮ้ยเออผมกุ้งน้ำปากนะเฮ้ย
หายหน่อยหนึ่งดูตาซ่า
มาปุ้งมาปุ้งมาปุ้งมาใช่
อืม
อืม
ผ่านดอกปากปุ้งนั่น
เออพวกนี้หน่อย
บอกเขา
อ๋อแล้ว
บอกเรื่องเรื่อง
ไปไปแล้วล่ะคนเก่งอ่ะ ไปเลยไปเลย
นี่
เอ้สิญาตินะจ๊ะคนเก่งอ่ะไอ้ถ่าเริ่มไอ้ถ่านอกเด้อ
โอ้ร้องเพลงอยู่วะนี่
เด้อ เด้อ ตัวทองเด้อ
หานอกก็ได้
ก็เจ็บลูกละ
อืม
เฮ้ย
อืมมาพูดนี่
อู้ยานยาน
พูดจบยัง เป็นรักเป็นรัก
เกิดกับทอดนะเฮ้ยบ่ทอด
ถอดเกิบก่อนลูกถอดเกิบก่อนเอาหัวขึ้นเลยเอาหัวขึ้น
นานก่อน
เจ้าผมเอาเรื่อง ลงอ่ะ โอ้ยนี่
บ่ซักหรอกบ่ซักหรอก อะไร
หกเศษ
เมื่อน้องเองก็
เจ็ดเศษเก้า
โอ้ไม่ยังไม่ชื้นเลยอ่า
ในทูจางามแท้อยู่ทูจาน้อยอ่ะ
ปลาใช่ปลา
อันแล้วคนเบิ่งโทรศัพท์ไลน์ได้นะ
ปลาลูกปลาฉี่ บริษัทบริษัท อืม ไปซักยาให้กิน
หลายกดนิดนึง
เป็นลูกบง
ในรถถีบหน่อยบิว
เป็นลูกบงพญานอนมันต้ม
น่ะรถถีบหน่อย นี่น่ะรถถีบหน่อยเป็นต้นไม้งามเท่านั้น
ฮะ
เด
อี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 
้
เด้นี่
ต้นไม้ใช่ต้นไม้งามงาม
ไปขอไปน้ำหมอไหม
แล้วแล้ว ฉีดยาเข็มหนึ่งไปเอายาเมื่อกี้เนี่ยบิวสีเขียวมันบิวน่ะเม็บเม็บเม็บเลยน่ะ
เอาไปเจ็บหรอกไปเจ็บหรอก
เจ็บหรอคนเก่ง
อ่าแม่เนี่ยนะรถติดรถแม่เนี่ยนะ
นี่นะบางแดงนี่อ๋อนี่รถดิวกับมาน้ำนี่น่ะ หักรับจักไงท่อข้างล่างอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยก็เลย แต่มันเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยเปิดรถกันฮะ
ใช่ใช่ใช่ลูกใช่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 คนเก่งคนเก่ง
เนี่ยเนี่ยก็เนี่ย
มึงมึงมึงแม่แพ้เสีย มารอบนี้มันหายรอบก่อนบ่หายบ่
เปิดรถอยู่ได้ดีเด้อ
เราจะไปใช้ต่อวันนี้จะไปใช้หรอ
อ้าวมันเดียว
นี่ยังนะเอ้า <laughs> มันเที่ยวจะใช้หรอ ใช้ของไหนพี่พี่ละว่าเอวพี่ละว่า จับขึ้นเสือจัง เลือดออกบอลเบอร์ เอาเดี๋ยวไม่ตู้มา มือป้าไม่ตู้เฮ้ยบัตรนี่เฮ้ย
เจ็บลงเจ็บลงไอ้แม่เนียงไว้
เบิ่งค่ะเบิ่งในเบิ่งเฮ้ย
ไอ้แม่เนียงเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไอ้แม่เนียงเด้อ
ไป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 
ซักกับคอยนี่
มือป้าไม่ตู้บ่บัดนี้
มาฟังตู้บ่ ฮะ
ฮะ
มือระเบีย ฮะ
ป้าไม่ตู้ไปป้าตู้ไปประตู
บ่เมื่อบ่ใช่
ให้ตู้อยู่กับลุงหมอนี่
ถามไปตู้ก่อนบ่ ถามไปตู้ก่อนบ่
พี่แพนมานั่งลงค่ะลูกนั่งลงนั่งได้บ่
เออ ถามไปตู้ก่อนสิ
ยังเลือดออกบ่ ตูดหน่อยไปก็
อ๋อตะไคร้ก็เป็นอี้ก
โอ นี่ จะคว่ำแท้นี่ยังไม่มืดบ่
อ๋อตะไคร้ก็เป็นมันเก่งนะเก่งดี
มาเด้อ
No.
หมอเฮ็ดได้ได้ดูเข้าไปนะ
จับ
มาพี่ยังมือนะพี่บังใจมึงมือนะ
เก่งเก่งเก่ง
บอกป้าลุงดู เฮ็ดได้ไรเฮ็ดได้ไร หนึ่ง
เก่งแล้ว
แล้วยังอีก ใช้อีกใช้อีกมือบ่ มือค่ะมือนะ
มือบ่ได้ให้น้องมือ ให้กินนี่นะให้ธรรมดาสำนี่
อืม
น้องนี่
ใช้กี่แห่ลูกกี่แห่ได้ใส่บ่
ใส่
เออ
มีไข่น้อยนึงเหรอวะ
เปิดเย็นโหน เรียบร้อยอ่ะมันว่าตอนช่วงเย็นเลยวะ
อืม
เย้
อืม
เยือนแห่ไปเพี้ย ไพ่นะไพ่นะ
ไอ
เอ้ามันก็เป็นนี่เอ้า
โอ้
ทั้งเป็นแน่
เจ็บ
เอาเจ็บเลยไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก
นั่งนั่งเต็งนะนั่งเต็งนะนั่งเต็งหมายมันไข่ นั่งลง นั่งหมายมันไข่เลย
ไม่ไม่ไม่แกะบ่
บ่ไปแกะดู
อืม
ใช้ไปก่อน
แกะไปยังเนียงไว้หันแล้ว
ใช้ไปก่อน ให้ตู้ห้องได้เถอะ ฝรั่งน้อยเป็นไข่แล้วฝรั่งน้อยพยองเป็นไข่แล้ว
เจ็บ
ไปเจ็บไปเจ็บ
เจ็บหรอก นั่งลงนั่งลงเต็งมา
มานั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลงหรอก
นั่งลงมันก็เจ็บแล้ววันนี้
บ่เจ็บหรอกนั่งลงก็เอาให้แม่เนียงสิ สิหล่อสิ ก็เย็นจ่อยจ่อยแล้วอ่ะ น่ะรถมันขอไม้เลย นี่รถเจ้าเป็นม่วงดีว่า
บังเลย
อืมมันมันมัน คนเต็มรถมึง
หาหมอจ้ะ ไม่เด้นี่
เรียนเนาะ
หาหมอคือกันกับบิวเลย
เต็มรถ
เอาลาปะลุงเนี่ยสบายดีปะลุงก็ดูบิวบิว บิว ไปก็ได้ละ ญาตินิ่งๆเป็นหามลงจากรถน่ะญาติดิ เอา เอา เอาญาติโอ้ยหนามาลูกโอ้ยหนามา
แล้วนอนเนาะ
โดยสบายดีปะลุงไปก่อนเด้อน่ะหามลุงในบ้านอุ้ยเป็นเฮงนี่นะ คนฝน
เป็นเองเนาะ